โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ สสส เสนอรายการ คิดให้คลิก รายการเรียลิตี้ชีวิตจริงของคนมีฝัน ที่จะบอกเล่าเรื่องราวเบื้องหลังการผลิตสื่อโทรทัศน์ของนิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศ ผ่านภารกิจที่พวกเขาจะต้องร่วมกันผลิตสื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตคนไทยให้มีสุขภาวะที่ดีขึ้น ภายใต้คอนเซปต์คิดให้คลิก
ตัวคิดให้คลิกเนี่ยเกิดขึ้นมาจากแนวคิดที่ว่าเราเชื่อในพลังเยาวชนนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราอยากจะใช้ฝีมือเยาวชน ใช้ไอเดียเยาวชนเนี่ยมาลองพัฒนาให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญทั้งหมดเลยรายการนี้จะพิเศษมากเลยนะคะ ตรงที่ว่างานที่เยาวชนคิดเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า feedback จริงๆออกมาเป็นยังไงบ้าง เพราะจะมีการนำไป test กับกลุ่มเป้าหมายจริงๆ ถ้าเกิดเปลี่ยนทัศนคติและเปลี่ยนพฤติกรรม นั่นก็หมายความว่าไอเดียนั้นโดนใจ อันนี้เราต้องมาลองดูกันว่าไอเดียที่เยาวชนคิดเนี่ยจะโดนใจขนาดไหนค่ะ และสสก็อยากจะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้เยาวชนทั่วประเทศไทยเลยเนี่ยได้คิดได้สร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆค่ะ
เราต้องการที่จะให้นักศึกษาเยาวชนเนี่ยครับได้ลองงัดเอาฝีมือความสามารถแล้วก็มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์ในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนไทยเนี่ย แล้วผลิตสื่อชิ้นหนึ่งขึ้นมาแล้วเราคาดหวังว่าสื่อชิ้นนี้เนี่ยน่าจะตรงใจกับกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มนักศึกษาวัยรุ่นทำยังไงให้เขาสนใจและอยากที่จะคลิกมันดู
คิดให้คลิกนะคะก็เป็น เวทีที่ท้าทาย ให้น้องๆวัยรุ่นได้คิดเพื่อให้ได้คลิกค่ะ เป็นเวทีที่เด็กๆวัยรุ่นจะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมด้วย
ความฝันนับหมื่นของน้องๆนิสิตนักศึกษาจากรั้วสถาบันต่างๆทั่วประเทศ ที่ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดกิจกรรมในครั้งนี้มีเพียง สิบสอง ฝัน สิบสอง ทีมเท่านั้น ที่จะผ่านการคัดสรรโดยคณะกรรมการผู้มากประสบการณ์แห่งวงการสื่อโทรทัศน์ และพร้อมที่จะเจียระไนพวกเขาเหล่านี้ให้เป็นเพชรน้ำงาม ทั้ง สิบสอง ทีมจะได้เข้าร่วมภารกิจผลิตสื่อโทรทัศน์ที่มาจากแคมเปญรณรงค์ของสสส
ก็ก็อยากจะทำอะไรให้มันฮาๆแบบแตกต่างจากชาวบ้านนะครับ ก็เลยคิดมาว่า เอ้ย เออว่ะ แม่งหมวกมันเป็นอะไรได้หลายอย่าง
เรื่องราวนะครับก็จะเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งก็สามารถเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุได้อ่าถ้าไม่ใส่ถ้าไม่สวมหมวกอะฮะ
ความรู้ที่ได้นะคะก็คือ เราได้ความรู้เบื้องลึกของการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรทำให้เราสามารถเอาไปพัฒนางานของเราต่อได้ค่ะ
สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือความแตกต่างในแง่ของมุมมองความคิด คือมันมีความเป็นวัยรุ่นอ่ะ มันมีความเกรียนมันก็เลยเป็นสิ่งที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เราเห็น
คาดหวังไอเดียที่ดี คาดหวังความแปลกใหม่ แล้วก็คาดหวังการเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือสื่อสารให้เหมาะกับช่องทางของกลุ่มเป้าหมาย ครั้งนี้ก็น่าจะมีอะไรเด็ดๆที่ที่เรานึกไม่ถึงอยู่พอสมควรเลยทีเดียว
ในฐานะที่พี่เป็นสื่อสารมวลชนนะครับเป็นนักสื่อสารมวลชนแล้วก็พี่ก็อยากจะเห็นน้องๆที่เป็นนักสื่อสารมวลชนรุ่นใหม่ได้แสดงศักยภาพทางด้านความคิดความ create สร้างสรรค์ผลงานออกมาเพราะนั้นมีไอเดียอะไรพุ่งปรี๊ดแค่ไหนใส่มาให้เต็มที่นะครับเวทีนี้จะเป็นเวทีที่จะให้น้องๆมาพิสูจน์ไอเดียของน้องว่าน้องจะมีเวทียืนในทีวีดิจิตอลข้างหน้าหรือเปล่า
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสทองของน้องๆผู้มีแรงบันดาลใจไอเดียเยี่ยมและเปี่ยมด้วยความสามารถด้านการผลิตสื่อ กับเวทีแจ้งเกิดที่จะได้โชว์ศักยภาพของคุณต่อสายตาประชาชนผ่านหน้าจอโมเดิร์นไนน์ทีวี ไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะอยู่คณะไหนไม่ว่าคุณจะอยู่ร่วมมหาวิทยาลัยใดเพียงมีใจรักในการผลิตสื่อโทรทัศน์ คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ได้ ขอเพียงแค่คิดให้คลิก ขอเชิญน้องๆนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศผู้ที่มีใจรักในการผลิตสื่อโทรทัศน์ส่งผลงานเข้าประกวดในโครงการคิดให้คลิกพร้อมคว้าโอกาสในการเป็นผู้นำความคลิกที่จะได้เข้ารับการฝึกอบรมและเทรนคอร์สพิเศษจากพี่ๆผู้มากประสบการณ์ด้านการผลิตสื่อชั้นนำของเมืองไทย เปิดรับสมัครผลงานแล้ววันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นโดยสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่แฟนเพจ Facebook ค้นหาคำว่าคิดให้คลิกมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตสื่อโทรทัศน์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคนไทยให้มีสุขภาวะที่ดีขึ้นกับรายการคิดให้คลิก